เฮ้ย โอ้โห ด่าน ตายแล้ว วันนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ผมไปยังไงเนี่ย ไปทางนี้ได้ไหม ผมต้องโดนเรียกไหมเนี่ย สวัสดีครับ นี่พบกับ Holiday เฮฮาเช่นเดิม วันนี้ผม จะทำการขับฟู้ดแพนด้านะครับ
Wow!
เห็นกระเป๋าสีชมพูก็รู้แล้วนะฮะ ก็เป็นฟู้ดแพนด้า วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาดูการทำงานนะครับ ว่าการทำงานของฟู้ดแพนด้าเนี่ย ใน1วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ขับเจ้า แกรนฟิลาโนปี 2019 นะฮะ วันนี้ก็ลง การทำงานไปอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
Okay.
นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ออเดอร์แรกก็เข้ามาแล้วนะฮะ ครัวบ้านทุ่ง น่าจะประมาณ 3 กิโลได้ โอเค
Okay.
เราไปรับออเดอร์แรกกันเลยของวันนี้ อากาศวันนี้สดใสนะฮะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ครัวบ้านทุ่ง ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ออเดอร์ 26 ครับ
Okay.
A few moments later.
นะครับ เราได้ออเดอร์แรกกันแล้วนะครับ เป็นข้าวผัดกะเพรา เราจะส่งให้ลูกค้ากันนะครับ มาแล้วมาแล้ว เนี่ย เราส่งของให้ลูกค้ากันนะครับ รถเยอะมากเลยครับ เขียแล้ว เฮ้ย โอ้โห ด่าน ตายแล้ว วันนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ผมจะไปยังไงเนี่ย ไปทางนี้ได้ไหม ผมต้องโดนเรียกไหมเนี่ย วันนี้ผมรอดนะครับ โอ้โห เฉียดฉิววุดวิดนะครับ ถึงแล้วนะครับ 19/34 ผัดกะเพรานะครับ จ่ายเป็นบัตรเรียบร้อยนะครับ ครับผม
Okay.
นี่ครับทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อย 1 ออเดอร์ผ่านไป ออเดอร์ต่อมาเลยนะครับ ครัวอุบลแซ่บนัว
Wow.
A few moments later.
โอเค เราได้ออเดอร์มาแล้ว โอ้โห เต็มกระเป๋าเลยนะครับ เราจะไปส่งกันนะฮะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าเมนูเป็นข้าวนะครับ 319 บาทครับ ลูกค้ามีแบงค์ย่อยไหมครับ โอนได้ไหมพี่ ได้ โอ้ รับข้าวก่อน โอเค เดี๋ยวไปส่งให้กับเจ้าที่2กันเลยนะครับ ครับฟู้ดแพนด้าครับ ตอนนี้มาถึงหลังหอพักตรงหน้าหอพักป้าแจ๋วซาลาเปาอะครับ ครับผม โอเค ตอนนี้เรามาส่งอาหารให้กับออเดอร์ที่3ของเรานะครับ
Wow.
99 บาทครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
Okay.
เมื่อกี้มีออเดอร์เข้ามาอีก1ตัวนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ เราไปรับกาแฟกันเลย แล้วโอ้คนเยอะมากนะครับ โอเค เราได้รับออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันไปวันนี้ก็เมื่อกี้ไปรับออเดอร์น้ำมา แล้วผมนึกว่าจะรอนานนะเห็นคิวเยอะ กลับกลายเป็นว่าได้ก่อนใครเลยนะครับ อาจจะเป็นที่หน้าตาผมเองด้วยนะ ที่ทำให้ได้รับของเร็วนะครับ ครัวอีสานบ้านเฮาชึบเจอเพื่อนฟู้ดแพนด้าเหมือนกัน สวัสดีครับผม ธนวัฒน์ไหมพี่ ลูกค้าธนวัฒน์ป่ะ โอเค
เขารอเมื่อกี้นี่
ครับผมออเดอร์เข้าแล้วพี่ เมื่อกี้มันเด้งมาที่ผมแล้วล่ะ ผมยังไม่ส่งนะ <laughs> โอเค ส่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอออเดอร์กันเราไปรอออเดอร์กัน เอาละครับ จากที่เราขี่หาออเดอร์กันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ ที่ Tesco Lotus นะฮะ The Pizza Company เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปรับพิซซ่ากันในห้าง
Okay.
กันนะฮะ ถึงแล้วนะครับ Tesco Lotus หลุมใหญ่มาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็รับออเดอร์จากพิซซ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
มุ่งหน้า สู่ลูกค้า เสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ เราจะส่งให้ลูกค้ากัน
A few moments later.
โทรหาลูกค้าก่อนนะครับ มาพอดีเลย
Okay.
ครับผม ขอบคุณมากครับ โอเค ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย <laughs> ลูกค้าเข้าใจว่า 325 แต่จริงๆแล้วคือ 349 นะครับ <laughs> โอเค ก็ เคลียร์เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรอออเดอร์กันต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เรา ได้ออเดอร์เข้ามาอีก 1ออเดอร์นะครับ หลังจากที่เรารอเป็นชั่วโมงเลย เรากำลังจะไปรับน้ำส้มปั่นกัน โอเค เรามารับของไปแล้วนะครับ รับของแล้ว ยืนยัน โอเค ลูกค้าอยู่การไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปการไฟฟ้ากัน น้ำส้มนะพี่ ครับผม บางพรนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ เรียบร้อยนะครับ อ้าว ฝนตก ตายแล้ว เดี๋ยวออเดอร์เข้าต่อนะครับ ส่งเสร็จออเดอร์เข้าต่ออีก1ออเดอร์นะครับ
Wow!
เราไปรับกันเลย ขี่เลยนะครับ ขี่เลยร้านนะฮะ แรงไปหน่อย โอเค ถึงแล้วครับ ปุ๊ก๋วยจับยวน เชื่อ เดี๋ยวรับออเดอร์นะครับ
Okay.
โอเค ได้ไหมครับ ยำ ร้าน พี่ปุ๊ ก๋วยจับยวน
Wow!
เดี๋ยวเราไปส่งกันนะครับ ไปรับมาแล้ว กดยืนยัน จากนั้นเราดูแผนที่ บ้านลูกค้านะครับ หมู่บ้านอุดมทรัพย์ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันนะครับ
Okay.
ครับ 59 บาทครับ ครับผม เงินทอนไหมครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ส่งเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ
Wow!
เราไปรอออเดอร์ตัวต่อไป ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ออเดอร์เข้ามาอีกแล้วนะฮะ
Wow!
เป็นร้านคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่งในนครนายกนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปรับออเดอร์กัน นะครับ ตอนนี้เราก็รับออเดอร์มาเรียบร้อยนะครับ เราจะไปส่งให้ลูกค้ากัน
Okay.
ฮ่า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  ฟู้ดแพนด้าฟู้ดแพนด้า ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ดีครับ77 บาทครับ980คุณลูกค้ารบกวนด้วยครับ อันนี้เป็นคูปองส่วนลดในครั้งต่อไปนะครับ คุณลูกค้าสามารถใช้คูปองนี้ได้เลยนะครับ
Wow!
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับหนึ่งภารกิจของเรา
Okay.
ส่งของให้ลูกค้าแล้ว ไปเราไปลุยกันต่อนะฮะ กับอีก น่าประมาณ ครึ่งชั่วโมง เราก็จะเลิกการทำงานของเราแล้วนะครับ เราไปรอออเดอร์กันดีกว่า ก็ เอาละครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นออเดอร์ตัวสุดท้าย ของเราแล้วนะครับ
Wow!
สำหรับการทำงานของวันนี้กับ ฟู้ดแพนด้า นะครับ มีออเดอร์ก็เข้ามาแล้วนะครับผม เป็นร้านอาหารตามสั่ง เดี๋ยวจะเข้าไปรับออเดอร์ สุดท้ายของเราในวันนี้กับการทำงานนะครับ ครับการทำงานของ Food Panda ก็ไม่ยากนะครับ แค่เรา รอออเดอร์เข้ามาในที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วก็ไปรับตามที่ออเดอร์สั่งมาหรือลูกค้าสั่งมานะฮะแล้วก็ไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า เนี่ยฮะการทำงานของ1วันของ Food Panda นะครับผม ก็จะมีประมาณเท่านี้
Okay.
ตัวผมเองทำอยู่ Food Panda นครนายกนะครับ ใครเจอก็ทักทายกันได้นะฮะรถเนี่ย ฟีลาโน่สีเขียวๆนะฮะ
Wow!
ก็เป็นออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ คอหมูย่าง กับผัดกะเพรา ไป เราไปส่งให้ลูกค้ากันนะฮะ
Wow!
ชึบ ทำแล้วยืนยัน บ้านลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย อยู่โรงพยาบาลนครนายกนะครับ อาคารรังสีวิทยา ผมโทรหาลูกค้าก่อนดีกว่า เพื่อความชัดเจนและยืนยัน
Okay.
ไม่ครับ <laughs> ฟันหลอเราอะ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะมอบ อาหารและคูปองให้กับคุณหมอนะครับ ไปครับ นี่ครับ มีเงินทอนครับ อันนี้เป็นคูปองส่วนลดครั้งต่อไปนะครับ คุณลูกค้าใช้โค้ดตัวนี้ทำเป็นส่วนลดได้เลย 50 บาท
Wow!
ครับ นะครับ โอเคครับผมก็ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคุณหมอหนุ่มนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็ หมดภารกิจของเราในวันนี้กับการเป็นทำงานฟู้ดแพนด้า โอเคครับ ก็หมด ภารกิจของเราวันนี้แล้วนะครับ กับการเป็นฟู้ดแพนด้านะฮะ กับรายการ Holiday เฮฮาของเรานะฮะ
Okay.
ก็หมดเวลาแล้วนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราวันนี้แล้วนะครับ ก็หมด ภารกิจของเรากับการเป็นฟู้ดแพนด้า ใน การทำงานของ 5 ชั่วโมงในวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ หากชื่นชอบหรือต้องการสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อ
Okay.
หรือจะไปที่ไหน ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ